เรื่องราวที่เอ๋ยจะนำเสนอต่อไปนี้เป็นคุณพี่เจ๊อ๋อไง
ฮะ
แกถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่ใบเดียวด้วยสิบห้าใบ
โอ้โห เก้าสิบล้านไงตอนนั้นก็เป็นข่าวคึกโครมที่
เก้าสิบล้านเมื่อสองปีก่อนเนาะ โอ้โห
บินพารามอเตอร์แจกคูปองจำได้ไหม
แกก็แจกแหลกแจกนู่นแจกนี่เลยนะ
ที่เราเห็น ตอนแรกมีตำรวจแบบหลายกองร้อยอ่ะนึกว่ามีม็อบมีเหตุจลาจลอ่ะ
เออ เปล่า
มาจัดระเบียบไงที่แจกทองไงแจกทองไงเออ
แจกวันเกิดเออ แล้วล่าสุดเรื่องราวชีวิตของแกผ่านไปสองปีเนี่ยก็มีการเลิกรากับสามีมีการให้ว่าจ้างอ่ะให้สามสิบล้าน
ครับ ฮะ เลิกกับฉันเถอะ
เลิกกับฉันเถอะเออ
จริงไหม
แล้วตอนนี้ชีวิตแกจะเป็นอยู่ยังไงค่ะตอนนี้เจ๊อ๋อแกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะคือบรรยากาศเมื่อสองปีที่แล้วนะนี่ก็คือคุณวัลลีปัญญาใสหรือว่าเจ๊อ๋อเป็นชาวอุดรธานี
ครับ
ดวงเฮงเลยค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมายเลข หนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์ สิบห้า ใบค่ะเต็มเต็มเลย เก้าสิบ ล้านบาทนอกจากนี้ตัวเจ๊อ๋อเองเนี่ยยังได้รับมรดกจากสามีชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่เสียชีวิตอีกด้วย
ครับ
โอ้โหหลังจากนั้นเนี่ยเจ๊อ๋อก็เดินหน้าจัดงานเลี้ยงเชิญญาติแพะพี่น้องมาร่วมงาน
อ่า
แจกเงินฟรีทุกคนเลยคนละพันคนละหมื่นคนละแสนก็มี
โอ้โห
คือได้กันทั่วหน้าเลยและเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานี่ไงที่พี่แบงค์บอกไงว่านึกว่ามีม็อบตำรวจมากันเต็มเลย
นั่นไงนั่นไง เออ ครับ
คือวันเกิดเจ๊ไงเจ๊ก็เลยสร้างความฮือฮาด้วยการสุ่มแจกสร้อยคอทองคำน้ำหนัก ห้าสิบ สตางค์ให้กับชาวบ้านที่มาร่วมอวยพรวันเกิด สามสิบ เส้นและดูชาวบ้านดิ
ครับ
มากี่ร้อยคนเหรอคะยิ่งใหญ่อลังการมากและเมื่อไม่นานมานี้เองโอ้โหแย่งกันแบบนี้เลยเจ๊อ๋อเองได้รับเชิญให้ไปออกรายการทีวีเพื่อเปิดเผยเรื่องราวหลังจากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินไป
ครับอืม
เก้าสิบ ล้านตอนนี้เจ๊อ๋อเป็นยังไงเล่าว่าอยากทำอะไรก็ทำหมดค่ะเพราะว่าตัวเจ๊อ๋อเองเนี่ยก็เป็นคนใจร้อนอันนี้คือบ้านเจ๊อ๋อปัจจุบันนะ
ครับ ครับ
พอได้เงิน เก้าสิบ ล้านเจ๊อ๋อทำเงินมาพี่แบงค์
ยังไงฮะ
แบ่งเงินให้อดีตสามีไปเลย สามสิบ ล้านบาท
เอาไปเลย
เออเหมือน
แล้วก็ตัดขาดกันไป
จ้างเลิกอะอะไรอย่างนั้นแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับลูกค่ะแล้วดูอันนี้คือแขกคงมาที่บ้านเยอะอะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้ขายแล้วขายขายม้าหินอ่อน
แขกเยอะแขกเยอะเจ๊ออกแบบนี้ว่าขี้เกียจไม่อยากให้ลูกหลานยก
ฮะ อ๋อ
แขกมาก็ซื้อใหม่เลย
ต้อนรับเลย
ใช่ตอนแรกก็มีไม่กี่ตัวพอแขกมาเยอะก็ซื้อซื้อซื้อจนเต็มแบบนี้
ฮะ ถ้ามาอีก
อ่ะก็เดี๋ยวจะซื้อเพิ่มอีกมาตั้งอีกจนเต็มแบบนี้นะ
โอ้โห ครับ
แล้วก็ตอนนี้เจ๊บอกว่าเหลือเงินอยู่ประมาณสิบกว่าล้านบาท
ชอบทุกตัวเลยค่ะที่เป็นตัวเลข
โอ้โห
วันนี้ใช่ไหมอ๋อครับ
แต่จะไม่ขอแตะต้องเงินก้อนนี้แล้วตั้งใจจะเก็บไว้ให้ลูกสาวสองคนแล้วก็หลานอีกสามคนรวมไปถึงญาติพี่น้อง
ไม่นานไม่นาน
นี่สองครั้ง
เดี๋ยวเจ๊ดูแลหมดเดี๋ยวไปฟังเจ๊อ๋อเล่า
อ่า
แฝดต่อกัน
กันหน่อยว่าเก้าสิบ ล้านที่ผ่านมาเนี่ยเจ๊เอาไปใช้อะไรบ้าง
เขามานี่
อ๋องานวันเกิดเห็นแจกอะไรตอนที่ถูกหวยเก้าสิบล้านเป็นงวดวันที่เท่าไหร่หมายเลขอะไรนะครับ
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่งหนึ่งพฤษภาคมค่ะ ปีหกหนึ่ง
อืม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ตอนนั้นเก้าสิบล้าน
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเงินจำนวนนั้นเอาไปใช้อะไรยังไงบ้างเจ๊อ๋อ
ใช้ทุกอย่างเลยค่ะทำทุกอย่างเลยในเงินเก้าสิบล้าน เหมือนคนอื่นเขาทำกัน แต่ว่านี่จะทำนอกเหนือกับจากคนอื่นหน่อย
ยังไงครับ
คือชอบทำอะไรใหญ่ๆ อยากทำอะไรนี่คือทำให้เสร็จเลย
ครับครับ
จะเป็นคนใจร้อน อันนี้ก็พูดความจริงเลยนะคะ ก็เหลือไม่เยอะหรอก
ครับ
เก้าสิบ ล้านเหลือประมาณสิบกว่าล้าน
เหลือเท่าไหร่
คือสิบกว่าล้านนี่คือเราแตะไม่ได้เลย
ทำไมอะครับ
ถ้าเราทำอะไรไว้ให้ลูกหมดแล้ว
ทุกอย่างเลยที่คนอื่นทำเจ๊บอกแบบนี้แต่ว่าเจ๊ก็ยังบอกนะว่าตอนนี้ชีวิตเหมือนเดิม
ครับ
ก็ยังซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าไม่ได้ซื้อเยอะนะ หลังจากคนรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีคนมาหาที่บ้านเยอะเพราะเห็นว่ามีเงินก็มาขอ
อ่า ครับ เป็นญาติกันเลยเหรอฮะ
โอ้กลายเป็นญาติห่างๆโดยไม่รู้ตัว
<laughs>
เจ๊ก็บอกว่าไม่กล้าอยู่บ้านนะ กลัวคนจะมาหา
ครับ
ส่วนงานวันเกิดปีหน้าฟังดีๆนะคะ สิบสาม กรกฎาคมเขาบอกว่าจะจัดแบบนี้อีกแจก
เงินยังอยู่ใช่ไหมเงินยังอยู่
แจกเงินแจกทองพารามอเตอร์แบบนี้อีก
ตอนนี้เงินยังมีสิบล้านอยู่แจกได้อยู่นะ
มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวแจกอยู่ค่ะยิ่งใหญ่แบบนี้อีกและตั้งใจว่าจะจัดให้หนักกว่าเดิมด้วยเพราะเจ๊ก็เชื่อแบบนี้ว่าคำโบราณเขาบอกว่าจัดงานวันเกิดสามปีชีวิตก็จะดียิ่งขึ้นไปตอนนี้ก็เน้นการทำบุญบูรณะวัดทำบุญบ้านหลังจากเสร็จแล้วก็คงจะใช้ชีวิตธรรมดาไม่ใช้เงินเยอะแล้ว
ครับ อ่า
ส่วนเรื่องหัวใจหลายคนสงสัยเอ๊ะพอเลิกรากับอดีตสามีอ่าหนุ่มๆใครจึงโสดฟังดีๆเดี๋ยวให้เจ๊เล่าหน่อยว่าตอนนี้หัวใจเจ๊เป็นยังไงบ้างค่ะ
<coughs>
หลังหลังจากที่เลิกกับแฟนเก่าไป ตอนนี้หัวใจยังโสดไหมหรือยังไง เจ๊อ๋อ
อ๋อคือหัวใจของดิฉันนะคะ รักทุกคนค่ะ
อืม
โสดไม่ได้ เพราะ
ยังไงอะ
หัวใจของดิฉันนี่จะโสดไม่ได้ เพราะจะเป็นคนที่หยุดนิ่งไม่ได้
ครับ
ในการให้เนี่ยคือเข้าใจนะคะ การให้ไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่ดิฉันยังเป็นผู้ให้อยู่ หัวใจดิฉันจะโสดไม่ได้ คือต้องรักไปเรื่อยๆ
อืม
รักไปทุกที่
ครับ
รักทุกคน
เป็นไงฮะ
ชอบทุกตัวเลยค่ะ
เป็นไงแม่ตอบแล้วรักทุกคน
เออตอบเหมือนนางงามเลย หัวใจของฉันรักทุกคน
อืม เป็นผู้ให้ผู้ให้
จะโสดไม่ได้นะฮะ
โสดไม่ได้โอ
แล้วยังไง้ฮะ หนุ่มโสดทั้งหลายฮะได้ยิน
ใครจะพิชิตหัวใจ
ที่เจ๊อ๋อพูดแบบนี้นะครับ
อืม
ก็ลองไปสมัครดูซิอ่าเผื่อเข้าตรงเข้าตาเจ๊อ๋อนะฮะ
อ่า เผื่อแบบรักกันเข้าใจกัน
แล้วทำไมทีมงานไม่ใส่เบอร์โทรศัพท์มาเนี่ยน้องเอ๋ย
<laughs> เดี๋ยวเธอมาออกรายการเราเลยดีไหมคะ
<laughs> อ่าเนี่ยแหละฮะแต่บางครั้งเนี่ยการถูกเยอะก็เป็นทุกขลาภน้องเนื้อเอ๋ยเนาะก็อ่ะก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็แล้วกันนะครับ
เอาใจพี่แบงค์เอาใจพี่แบงค์ เออ ค่ะ